พี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านครับ ในวันนี้ก็ทาง กระทรวงการคลังก็ได้นำเสนอมาตรการนะครับในเรื่องของการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอันเนื่องมาจาก สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดนะครับใน ระลอกใหม่นะครับ ซึ่ง <coughs> ด้วยข้อ จำกัดในเรื่องของมาตรการนะครับก็อาจจะทำให้ ผู้ที่มีรายได้ประจำนะครับลูกจ้าง หรือผู้ประกอบการอาชีพอิสระร้านค้ารายย่อยพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยหรือแม้กระทั่ง <coughs> เกษตรกรรายย่อยหรือลูกจ้างในภาคเกษตรนะครับ ก็ได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับซึ่งในเรื่องนี้นั้น ทางกระทรวงการคลังก็ได้ตระหนักในเรื่องของความเดือดร้อนตรงนี้เพราะฉะนั้นในมาตรการที่1นั้น ก็จะเป็นมาตรการในเรื่องของสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น มาตรการทางด้านธนาคารสถาบันการเงินของรัฐซึ่งก็จะมี2แห่งด้วยกันก็คือธนาคารออมสิน กับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับซึ่งได้ขอ อนุมัติจากคณะรัฐมนตรีนะครับ ในการที่จะให้ทั้งสองธนาคารนี้ สนับสนุนสินเชื่อวงเงินรวม 20,000 ล้านบาทนะครับ โดยแบ่งเป็นธนาคารออมสินนั้น 10,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็ทางธกส.อีก 10,000 ล้านบาทนะครับอันนี้ก็เป็นวงเงินที่จะให้สินเชื่อกับผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งร้านค้าพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะครับในการที่จะเข้าไปขอสินเชื่อ ในต่อรายนั้นเราจะให้ 10,000 บาทต่อรายนะครับแล้วก็ ระยะเวลาการกู้นั้นไม่เกิน3ปีนะครับแล้วก็ปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ย6งวดแรกนะครับ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยนั้นก็จะไม่เกิน ร้อยละ 0.35 ต่อเดือนนะครับ โดยที่ทั้งสองธนาคารนั้นก็จะพิจารณาในเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญของลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบตั้งแต่มากไปหาน้อยเพื่อดูแลลูกหนี้ในแต่ละกลุ่มได้อย่างเหมาะสมนะครับ อันนี้ในส่วนของระยะเวลาดำเนินงานนั้น ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่มติคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นะครับอันนี้ก็ ส่วนในเรื่องของ <coughs> งบประมาณที่เตรียมไว้นะครับในกรณีที่ มีความเสียหายนั้น คณะรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติวงเงินชดเชยความเสียหายไว้ที่ร้อยละ <coughs> ไว้ที่ 10,000 ล้านบาทนะครับอันนี้ก็เป็นไปตามพรบวินัยการเงินการคลังนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องที่1นะครับเป็นเรื่องที่ สินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 นะครับ ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ย ในเรื่องที่2นะครับเรื่องที่2ก็เป็นเรื่องของมาตรการพักชำระหนี้ของสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐนะครับ คือทุกธนาคารที่อยู่ในการกำกับของกระทรวงการคลังนะครับ กระทรวงการคลังก็ได้มอบหมายให้กับทางสถาบันการเงิน ของรัฐนะครับพิจารณาขยายเวลามาตรการพักชำระหนี้ให้แก่ลูกหนี้ออกไปจนถึงวันที่31 ธันวาคม 2564 นะครับ อันนี้ก็เป็นไปตามความสมัครใจของลูกค้าของธนาคารนะครับ โดยการพักชำระเงินต้นเพื่อลดภาระการชำระหนี้ก็เป็นการชั่วคราวให้กับลูกหนี้นะครับ หรือเพื่อนำเงินงวด ที่จะต้องชำระหนี้ไปเป็นสภาพคล่องในการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับหรือเพื่อการประกอบธุรกิจในช่วงที่มีความไม่แน่นอนสูงในช่วงนี้อย่างที่กราบเรียนนะครับว่าในช่วงนี้อาจจะมีมาตรการในเรื่องของจำกัดเวลานะครับในเรื่องของการให้บริการเช่นเรื่องของ ร้านอาหารต่างๆซึ่งอาจจะมี ข้อจำกัดในเรื่องเวลาในการจำหน่ายอาหารต่างๆพวกนี้ก็จะมีโอกาสในเรื่องของการเข้า ถึงในเรื่องของมาตรการในเรื่องของการพักชำระหนี้นะครับ อย่างไรก็ตามในเรื่องนี้นั้นเนี่ยทางกระทรวงการคลังก็ได้ประสานกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งทางธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นก็ได้ประสานกับทางธนาคารพาณิชย์เอกชนนะครับในการที่จะร่วมกับกระทรวงการคลังในเรื่องของมาตรการพักชำระหนี้ของสถาบันการเงินนะครับทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เป็นความร่วมมือระหว่าง กระทรวงการคลังกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ส่วนเรื่องที่3นั้นก็จะเป็นในเรื่องของ มาตรการทางด้าน ที่ดำเนินการอยู่ในขณะนี้นะครับซึ่งท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านได้กล่าวไว้สักครู่นี้นะครับในเรื่องของมาตรการหรือโครงการเราชนะนะครับอันนี้ก็ จะเป็นการขยาย เวลา ในการที่จะ ช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับโครงการเราชนะสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์อยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็จะ ต่อไปให้อีก จนถึง มิถุนาก็จะให้ เพิ่มเติมไปอีกสัปดาห์ละ 1,000 เป็นเวลา2สัปดาห์นะครับอันนี้ก็ทาง <coughs> กระทรวงการคลังก็จะนำเรื่องเพื่อเสนอขอคณะรัฐมนตรีอนุมัติในสัปดาห์หน้านะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่3นะครับ ส่วนเรื่องที่4นั้นก็เป็นเรื่องของมาตรการอื่นๆนะครับซึ่ง ยังอยู่ในระหว่างการดำเนินการอยู่นะครับมาตรการโดยเฉพาะมาตรการทางด้านภาษีก็อยากจะกราบเรียนว่า มาตรการเหล่านี้เนี่ยยังดำเนินการอยู่นะครับ ได้แก่มาตรการทางด้าน ลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างสำหรับปีภาษี 2564 นะครับ เรื่องที่ 2 ก็คือการขยายกำหนดเวลา จัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำปี 2564 นะครับ เรื่องที่ 3 ก็คือมาตรการในเรื่องของลดค่าธรรมเนียมจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมสำหรับที่อยู่อาศัยนะครับ เรื่องที่ 4 การขยายเรื่องขยายกำหนดเวลาการยื่นแบบแสดงรายการและชำระภาษีให้แก่ผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับอันนี้เราก็ขยายให้ถึง <coughs> โทษนะ ขยายให้ถึงเดือนมิถุนายนนะครับ เรื่องที่ 5 ก็มาตรการในเรื่องของการเลื่อนระยะเวลา การชำระภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับ อันนี้ก็ขยายให้เช่นเดียวกันนะครับถึงเดือนมิถุนาเช่นเดียวกันนะครับ มาตรการขยายเวลาลดอัตราภาษีสรรพสามิตน้ำมันเครื่องบินอันนี้ก็เป็นการช่วยในเรื่องของสายการบินซึ่งก็ได้รับผลกระทบจากในช่วง การแพร่ระบาดระลอกใหม่นี้นะครับ ส่วนเรื่องที่ 7 ก็เป็นเรื่องของการ ยกเว้นภาษี ศุลกากรนะครับของที่นำเข้ามาเพื่อใช้รักษาวินิจฉัยหรือป้องกันทางด้านโควิดนะครับอันนี้เราก็ยกเว้นภาษีให้นะครับก็เป็นมาตรการภาษีทั้งหมด7ด้านด้วยกันด้วยครับ เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของมาตรการการเงินนะครับมาตรการการเงิน ซึ่งก็จะมีเรื่องที่สำคัญสำคัญอยู่หลายเรื่องนะครับเป็นเรื่องที่ได้ดำเนินการได้แก่ในเรื่องของ พระราชกำหนดการให้ความช่วยเหลือและฟื้นฟูผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากการระบาด ของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับอันนี้ก็เป็นการพระราชกำหนดในเรื่องของการแก้ไขในเรื่องของประเด็นปัญหาต่างๆของพระราชกำหนดซอฟท์โลนในรอบที่แล้วนะครับก็เปิดโอกาสให้สำหรับธุรกิจที่ อาจจะใหญ่กว่า SME นะครับนั่นก็สามารถเข้าถึงในเรื่องของซอฟท์โลนได้นะครับ ในส่วนของพระราชกำหนดอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ Asset Warehouse นะครับที่ท่านรองได้กล่าวไปสักครู่นี้ก็คือเรื่องพักทรัพย์พักหนี้นะครับอันนี้ก็เป็นโครงการที่ยังดำเนินการอยู่นะครับ ส่วนเรื่องที่2ในเรื่องมาตรการการเงินก็เป็นเรื่องของการโครงการค้ำประกันสินเชื่อให้กับ SME หรือที่เราเรียกว่าเป็น PGS 9 นะครับก็ยังดำเนินการอยู่นะครับ เรื่องที่3ก็เป็นมาตรการ ช่วยเหลือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ระบาดของโรคโควิด -19 และระลอกใหม่ของธนาคารแห่งประเทศไทยที่ผมกล่าวไว้สักครู่นี้นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีในเรื่องของมาตรการไกล่เกลี่ยหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล การปรับวิธีคำนวณดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้ และก็เรื่องของการแก้ไขเพิ่มเติมอัตราดอกเบี้ยในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องทางด้านมาตรการทางด้านการเงินที่ยังดำเนินการอยู่ในขณะนี้นะครับก็ขออนุญาตเรียนพี่น้องประชาชน เพื่อทราบในวันนี้นะครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณท่านอาคมนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ยังมีมาตรการเพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนในระยะเร่งด่วน นะครับยังมีเรื่องนี้อยู่นะครับแล้วก็